เมียเป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ให้ชีวิตใหม่แก่คนเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร 083 918 8889
ลืมผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ้าแฟนลืมผ
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการตามรอยเพลงครับยังอยู่กับผมเอกชัยอบเชยนะครับ
มหรือ จากไปเสียนาน
เรายังคงนั่งอยู่ในบ้านของนักเรียบเรียงเสียงประสานนักประพันธ์เพลงชื่อดังนะครับเจ้าของรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานเจ้าของรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานรางวัลตุ๊กตาทอง อาจารย์จิตรกร บัวเนียมครับ อาจารย์ครับมาพูดถึงยุคนี้ยุคปัจจุบัน เรื่องของภาระหน้าที่ของงานของอาจารย์ที่จะต้องทำตอนนี้มีอะไรบ้างครับที่อาจารย์ต้องทำอยู่
ทำอยู่เหมือนเดิม
ครับ
คือแต่งเพลงบ้าง แล้วก็ที่แน่ๆคือเรียบเรียงดนตรี
ครับ
เพราะทุกวันนี้ก็ยังมีงานเพลงงานเรียบเรียงดนตรีให้ทำอยู่ไปนอกเหนือจากนี้คงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าอายุอานามขนาดนี้จะไปเริ่มต้นฝึกงานใหม่อาชีพใหม่คงไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาตรงที่เรามีความชำนาญ
ครับ ครับ
แล้วก็เรามีความคล่องตัวสามารถจะทำงานตรงที่ว่านี้ให้กับ ผู้จ้างผู้ ใช้งานต้องการให้เราไปร่วมงานกับเขาเนี่ย คือให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกวันนี้มีความสุขอยู่กับครอบครัวบ้านที่เห็นก็คือด้วยน้ำพักน้ำแรงของ
ครับ
เราจากการเป็นนักดนตรีแล้วก็เรียบเรียงเสียงประสานและแต่งเพลงอะไรบ้างแล้วก็เป็น
ครับ
ที่ อยู่อาศัยของเรียกว่าเป็นครอบครัวบัวเนียมอะไรกันซึ่ง
ครับ
นอกจากภรรยาแล้วก็จะมีลูก
อาจารย์มีลูกทั้งหมดกี่คนครับอาจารย์
สองคน
2 คน
ครับสองคนคือลูกสาวคนหนึ่งธิตาพรบัวเนียม
ครับ
แล้วก็ลูกชายคนก็จิตติพลบัวเนียม
จิตติพลบัวเนียม
ครับ
ตอนนี้ลูกชายเดินตามรอย
ครับ
คุณพ่อด้วย
ก็หลายๆคนก็เคยได้ยินชื่อจิตติพลบัวเนียมบ้างเพราะว่ามาทางเดียวกับพ่อแต่ว่าก็จะเป็นหัวสมัยใหม่เป็นทางด้านสตริงอะไรนู้นไม่เป็นลูกทุ่งเต็มตัวเหมือนพ่อ
ครับ ครับนอกจากเรียบเรียงเสียงประสานแต่งเพลงแล้วตอนนี้อาจารย์ยังไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับนักร้องบ้างไหมฮะตอนนี้
อ๋อครับก็จริงๆแล้วการที่เขาขับร้องน่ะ ตรงไหนควรจะแก้ไขยังไงควรจะ ใช้เสียงยังไงอะไรเนี่ยเราก็เป็นผู้รู้ที่สามารถจะบอกเขาได้แล้วก็เพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องการเป็น โปรดิวแน่นอนว่าก็ต้องเป็นไปโดยอัตโนมัติเพราะอย่างน้อยเรามีความเข้าใจเรื่องดนตรีซึ่งอาจารย์เคยเปิดสอนร้องเพลงอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นการขับร้องเพลงนักร้องจะร้อง ยังไงร้องผิดร้องถูกร้องดีไม่ดีนะอาจารย์สามารถคอมเมนต์ได้แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่มาปรึกษาและให้คำแนะนำอยู่หลายคน
ครับ ครับพูดถึงการเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงปัจจุบันนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ
ก็ยังทำอยู่ครับยังทำมีเป็นห้องสอนร้องเพลง
ครับ
แล้วก็แต่งเพลง
พูดถึงเรื่องของห้องบันทึกเสียงอาจารย์ได้ทำห้องบันทึกเสียงไว้ไหมฮะที่บ้าน
ที่บ้านของอาจารย์ก็มีห้องบันทึกเสียงอยู่ลูกชายจิตรพลเนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์อยู่กับบริษัทเพราะฉะนั้นบางเพลงที่เขาทำก็จะใช้ห้องบันทึกเสียงของที่บ้านของเราเอง
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ค่อยสะดวกที่จะให้คนอื่นมาใช้บริการมาเอาไว้ใช้ส่วนตัวแล้วก็ของพ่อบ้างของลูกบ้างอะไรประมาณนั้นครับ
ครับ ในฐานะที่อาจารย์อยู่วงการลูกทุ่งมานานอาจารย์อยากจะให้พูดถึงเรื่องของความประทับใจครับในวงการลูกทุ่งบ้านเรา
วงการลูกทุ่งเรา
ครับ
รักกันสามัคคีกันก็มีบางคนที่ไม่ชอบใจกันไม่ก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าเป็นส่วนน้อย แต่สำหรับตัวอาจารย์เองคิดว่า ในวงการนี้สามารถเดินเข้าไปทุกกลุ่มทุกคนได้โดยที่ไม่มีใครรังเกียจมีรังเกียจแต่ว่าก็ถือว่าเป็นส่วนน้อย
อ่า
เพราะตรงนี้อาจารย์ทำใจอยู่แล้วแล้วก็นึกถือว่าแม้องค์พระปฏิมายังราคิน
ครับ
นับภาษาคนเดินดินอย่างเราจะไม่มีพ้นคนนินทาเป็นไปไม่ได้อาจารย์ก็รักทุกคนในวงการนี้แล้วก็นับถือครูเพลงรุ่นอาวุโสทุกท่านแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านอาจารย์ก็รักแล้วก็ อยากจะอวยพรให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชีวิตรุ่งเรืองต่อไปในวงการลูกทุ่งไปอีกนานแสนนานสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกคน
ครับ
ครับ
ในอนาคตอาจารย์อยากจะเห็นวงการลูกทุ่งเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหนครับอาจารย์ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็อยากให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะอันไหนที่จะพัฒนาขึ้นให้ทันสมัยขึ้นให้ดีขึ้นแน่นอนว่าบางอย่างบางเรื่อง อยากจะให้อนุรักษ์และรักษาไว้ วงการลูกทุ่งหรือเพลงลูกทุ่งอยากฝากขอร้องผู้ที่อยู่ในวงการและก็มีหน้าที่เกี่ยวข้องว่ายังไงก็ขอให้รักษารูปแบบเดิมๆเก่าๆไว้บ้างที่ต้องทันยุคทันการนั่นก็ให้มี ส่วนน้อยแต่ว่ายังไงก็คืออย่าทิ้งของเก่าอย่าลืมของเก่าโดยเฉพาะคนเก่าอย่างผมจิตรกร บัวเนียมครับ
เด็กรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในวงการไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพลงก็ดีการเรียบเรียงเสียงประสานก็ดีอาจารย์จะให้คำแนะนำกับ เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่แบบนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ถือว่าเป็นการแนะนำกันแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยรูปแบบเดิมๆคนรุ่นเก่าทำมานั่นถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เอาไปยึดถือไปปฏิบัติได้รักษาของเดิมของเก่าไว้บ้างไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลงที่ทิ้งไม่ได้เลยคือเรื่องของเอกลักษณ์โดยเฉพาะเพลงไทยเพลงลูกทุ่งไทยแน่นอนว่าจะต้องมีการสัมผัสเลยอยากจะขอร้องนักแต่งรุ่นใหม่ว่ายังไงก็อย่าลืมเรื่องการสัมผัสยุคปัจจุบันมันมีเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่อง อะไรเข้ามาเนี่ยมันแน่นอนว่าเอาสอดแทรกไว้ได้แต่ ยังไงก็อย่าทิ้งของเดิมอย่าทิ้งของเก่าให้รักษาไว้บ้างน้องใหม่ที่จะมาเป็นผู้เรียบเรียงหรือทำจะคิดว่าจะมาเอาดีทางการเรียบเรียงเสียงประสานที่ครูเพลงรุ่นเก่าที่ปฏิบัติกันมาทำกันมาผมว่า น่าจะยึดถือได้เก่าไปล้าสมัยไปก็ทิ้งไปได้บ้างแต่ รูปแบบจริงๆแล้วก็น่าจะรักษาให้อยู่เหมือนของเดิมซาวต่างๆที่มัน เอามาเสริม มาใส่ได้แต่ว่ารูปแบบก็ ยังคงรักษาไว้ให้เหมือนเดิมให้มากที่สุดยังไงก็อย่าทิ้งของเดิมหรือของ เก่าที่ คนรุ่นเก่าเคยสร้างกันมาเคยทำกันมาให้เป็นแบบอย่างอย่างนั้นตลอดไป
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้อาจารย์ยึดคติประจำใจอะไรครับจึงทำให้อาจารย์สามารถยืนหยัดในวงการเพลงลูกทุ่งได้จนถึงปัจจุบันนี้
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเราอยู่วันนี้เพื่อตัวเราเองเราอยู่วันนี้เพื่อครอบครัวเราอยู่วันนี้เพื่อ วงการ เพราะฉะนั้นคนรอบข้างคนใกล้ตัวคนร่วมงานไม่เดือดร้อนไม่ติฉินนินทา
ครับ
ก็น่าจะเป็นสุขที่สุด
หากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านสนใจอยากจะได้คำแนะนำจากอาจารย์จิตรกรไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพลง การเล่นดนตรีการเรียบเรียงเสียงประสาน จะสามารถติดต่อกับอาจารย์ได้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ยินดีครับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่อยากจะรู้บางเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับการแต่งเพลงการเรียบเรียงดนตรีก็โทรมาปรึกษาได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ 081 442 9167 โทรมาปรึกษาถามไถ่หรืออยากรู้เรื่องราว เกี่ยวกับวงการลูกทุ่งอย่างไรก็โอเคครับยินดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวชีวิตของอาจารย์จิตรกร บัวเนียมครับนักประพันธ์เพลงนักเรียบเรียงเสียงประสานนักดนตรีนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจน้องๆที่สนใจอยากจะขอคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการแต่งเพลงการเรียบเรียงเสียงประสานนะครับสามารถที่จะติดต่ออาจารย์ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดอยากจะให้รายการตามรอยเพลงไปตามรอยศิลปินท่านใดนั้นก็สามารถที่จะแนะนำติชมได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับเรื่องราวชีวิตความเป็นมาเป็นไปของนักเรียบเรียงเสียงประสานนักประพันธ์เพลงที่ชื่อจิตรกร บัวเนียมที่รายการตามรอยเพลงนำเสนอวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับก่อนจากกันวันนี้รายการตามรอยเพลงมีสิ่งดีๆจะมอบให้กับอาจารย์จิตรกร บัวเนียมครับจากผู้ให้การสนับสนุนรายการนั่นคือยาสมุนไพรตราเอ็นดีโดยคุณนิคมบุญวิเศษครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมเอกชัยอบเชยพร้อมกับอาจารย์จิตรกร บัวเนียมลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเราอยู่วันนี้เพื่อตัวเราเองเราอยู่วันนี้เพื่อครอบครัวเราอยู่วันนี้เพื่อ วงการ เพราะฉะนั้นคนรอบข้างคนใกล้ตัวคนร่วมงานไม่เดือดร้อนไม่ติฉินนินทา ก็น่าจะเป็นสุขที่สุด
แต่หน